โอ้ย น้ำใสมากๆ เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือลำน้ำแม่สูนนะ คือมัดข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือตีข้าว น้ำเย็นเจี๊ยบเลย ซังข้าวไม่ขึ้นสาลีเต็มหมดเลย เดี๋ยวเจอกันที่บ้านค่ะเพื่อนๆ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถ่ายตอนเขามัดข้าวนะ เกี่ยวข้าวเราไม่ได้ถ่ายนะคะ แล้วก็บรรยากาศทุ่งนาเนาะ อันก็ช่วยงานพอสมควร เท่าที่แรงมี ดำเลย แล้วก็เหลือแต่ตีข้าวนิดหน่อย ถ้าเรารอเขาเสร็จก็จะมืดเลยนะคะ เพราะตอนเย็นก็ทิ้งแม่ไว้ที่บ้านเนาะ ตอนเย็นเราก็ทำกับข้าวกับปลาด้วย เดี๋ยวอันจะพาชมบรรยากาศลำน้ำแม่สูนหน่อยหนึ่งนะคะ ว่าลำน้ำนี่มีทั้งปีไม่แห้ง เนี่ยค่ะ คือลำน้ำแม่สูนนะคะ ก็อันนี้เป็นใกล้ๆ กับหัวนาเราค่ะ ของเราเลยไปอีกนิดหนึ่งเนาะ อันนี้ของน้องนะคะ ก็เพื่อนบ้านกันก็เหมือนน้องนะ โตมาด้วยกันนะคะ ก็ที่ไร่ที่นาบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ ก็ต้องช่วยกันเพราะที่นาเราติดกันนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำใสค่ะ เย็น เวลาเหนื่อยๆ มาเจอน้ำเย็นๆ นี่แบบไม่ร้อนเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย น้ำเย็นคือเราเหนื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ น้ำตรงนี้ไหลไปไหนคะ ไหลไปบรรจบที่ลำน้ำแม่งัดเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไหลลงสู่เขื่อนแม่งัดชลสิทธิ์นะคะ ปลายทางเนาะ ส่วนต้นทางลำน้ำแม่สูนนี่มาจากเชียงรายนะคะเพื่อนๆ เวียงป่าเป้าหรือเปล่า หรือว่าแม่ขะจานนั้นไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็ติดเขตเชียงรายนะคะ สุดตรงเนี้ยเป็นแม่สูน แม่สูนแล้วก็เป็นของจังหวัดเชียงรายนะ ส่วนลำน้ำแม่ปังเราก็ไปสุดตรงขุนปังนะคะ เลยจากขุนปังก็เป็นจังหวัดเชียงรายเช่นกันนะคะ อันอยู่ติดเขตเชียงรายนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นป่าเขาลำเนาไพรแล้วก็มีลำน้ำนะคะ นะคะ เย็นสดชื่นค่ะ ร้อนแค่ไหนคะ เจอน้ำอะมันจะเย็นเย็นนะ แต่หน้าแล้งจริงๆ อันจะช่วยชวนเพื่อนๆ ไปจับแบบอะไรนะ เปิ้นฮ้องอย่างตึดแควเนาะ จับปูจับปลาตึดแควนะคะ นะคะ ลำน้ำแม่สูนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านเนาะ ว่าตอนเย็นแม่จะทำเมนูอะไร อันนี้ก็ตอนเช้าอันมากับพี่ชายนะคะ ก็จริงๆ ก็ตั้งใจมาถ่ายคลิปไปแหละ แต่ทีนี้คนน้อยนะคะ เราก็เนาะ น้องมันคนน้อยเราก็เลยช่วยแรงเท่าที่แรงเราได้นะคะ อันก็ได้ช่วยไม่ได้เต็มที่ก็ถือว่าช่วยอยู่ ตามแรงเรามีนะ จะไปมัดข้าวแล้วก็มือเราก็ไม่ขั้นเทพนะ เราไม่เคย แรงเราไม่ถึงนะคะ มันเป็นงานหนักไปเนาะ อันก็เลยช่วยขนข้าว พอไหวนะคะ อันนี้ก็ทิ้งแม่อยู่บ้านคนเดียวแล้วพ่อก็มาตามนะคะ ก็คือจะได้กลับพร้อมพ่อเนาะ ตอนเช้ามากับพี่ ตอนเย็น ตอนบ่ายๆ เนี่ย ตอนนี้เพิ่งบ่าย 2 เนาะ ก็จะกลับพร้อมพ่อนะคะ ไม่อยากทิ้งแม่คนเดียวด้วยแหละ แล้วก็เจอกันที่บ้านนะคะ ทำกับข้าวกับปลากัน เดี๋ยวเมนูอะไรค่อยว่านะคะ จากกันด้วยสายน้ำเย็นๆ นะคะ